สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 6 นะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการใส่ Skybox นะครับ ก็เปิดขึ้นมาเป็นโปรเจกต์นะครับที่ทำพื้น ฟอร์นะครับ กับทำบล็อกไว้แล้วก็คืออยู่ที่ 00 กับที่บล็อกจะขึ้นมาเป็น y 1นะครับ เรียบร้อย ก่อนอื่นที่เราจะใส่ Skybox เราก็ต้อง import asset ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่แท็บ asset นะครับ แล้วจากนั้นก็ import package เลือกที่ Skybox นะครับ กดแล้วก็รอสักครู่ มันก็จะเข้ามานะครับ ให้เราเลือกมีหลาย ๆ แบบตอนนี้ก็เอามาให้หมดเลยก็ได้ครับ แล้วกด import สำหรับพื้นที่เห็นว่ามันมีลายมีอะไรพวกนี้เพราะว่าผมทำแบบที่เลี้ยวไปนะครับ แบบว่าใส่รูปใส่อะไรเข้าไป ก็คือเป็นรูปลายตารางหมากรุกธรรมดา เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ครับ ก็ไอ้พวกพื้นพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นลายแบบนี้ครับ เป็น texture ลายตารางหมากรุกอย่างที่เห็นนะครับ เรามาดูกัน Skybox ต่อนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกว่าจะเอาแบบไหน วิธีใช้นะครับ ก็เข้าไปที่ Edit นะครับ แล้วจากนั้นก็เข้าไปที่ Render Setting กดเข้าไป ดูตรง Skybox Material นะครับ กดลูกกลมๆข้างหลังคำตรงนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บเสร็จก็จะมีให้เราเลือก เราดัตนะครับ ลองเลือกดูแต่ละอันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ Moon นะครับ Overcast Sunny ถูกใจอันไหนก็เลือกอันนั้นได้เลยนะครับสมมติผมชอบอันนี้แล้วกัน Sunny Box 2 ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เท่านี้ก็จะได้ Skybox มาแล้วครับ ก็เป็นวิวสวยๆที่ท้องฟ้าสวยๆที่เราได้เห็นกัน นี่นะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ วิธีการใส่ท้องฟ้าอย่างง่ายๆครับ ขอบคุณมากครับ